แต่มาดามฟินที่เราติดตามมาโดยตลอดเนี่ยกว่าที่จะฟันฝ่ามาตรงนี้ก็เคยถูกคนเขาว่ากล่าวว่าเราหลอกลวงหลอกลวงตั้งแต่เรื่องออนไลน์นั่นแหละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเงินลงทุนกับการที่ทำมาดามฟินจนทุกวันนี้จะเป็นพันล้านเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
สามหมื่น บาท
สาม
สามหมื่นกว่า
สามหมื่น
หมื่นบาท
บาทประมาณนี้ค่ะไม่เกิน
บาทเอง
สี่หมื่น ค่ะ
จาก
ก็
แม่ค้าออนไลน์เราพูดได้นะเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วก็
ค่ะ ใช่
อยู่ดีมาทำน้ำหอม
คือจริงๆแล้วพี่ทรายทำออนไลน์มาตลอดใช่ไหมคะ แล้วก็มีการคลุกคลีอยู่กับผู้หญิงค่อนข้างเยอะ เลยทำให้แบบมีคนมาปรึกษามาอะไรอย่างเงี้ย ก็เราเลยรู้ปัญหาว่าเฮ้ยปัญหาของผู้หญิงจริงๆแล้วมันมันมันคืออะไร ก็เลยมาจบที่น้ำหอมมาดามฟิน เพราะว่า
อืม
เรื่องสถาบันครอบครัว เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรักอ่ะมันมันสำคัญสำหรับผู้หญิงมาก แต่ว่าช่วงแรกที่ทำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยในในในสภาพสังคมบ้านเราอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ล่อแหลมมาก อย่างอย่างเวลาที่ทราย present ออกไปข้างหน้าเนี่ย เราก็จะเจอกระแสสังคมตีกลับมาว่า อย่างที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็แบบขายเพชรใช่ไหมคะ รู้จักคนเยอะ คนก็จะแบบว่ามึงยอมให้ลูกขาย
อืม
น้ำหอมขายเซ็กได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีลูกค้าเอง
อืม
อ่าเวลาสั่งของก็จะบอกพี่ทรายคะหนูขอแบบไม่เอากล่องที่ตีว่ามาดามฟินนะคะ เพราะว่าอายเพื่อนที่ทำงานถูกเพื่อนที่ทำงานรอว่าแบบ
<laughs>
ใช้มาดามฟิน
อ่าเป็นน้ำหอมอะไรอย่างนั้นอืม
ใช่ค่ะแบบเอ้ยมึงมีปัญหาเรื่องบนเตียงหรออะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะไม่ให้ใช้กล่อง
แล้วเราคิดว่าเราจะขายได้ไหมคนอื่นๆเขามองว่าเราจะขายได้ไหมเพราะตอนที่ที่บ้านหรือคนรอบตัวรู้ว่า
ค่ะ
จะขายน้ำหอมเนี่ย
ใช่มันดูตลกมาก
เขามองว่าเราขายได้ไหม
ไม่ได้อะค่ะ ทุกคนก็จะแบบว่ามึงทำน้ำหอมอะไร แล้วก็ประกอบกับด้วยด้วยความที่ว่าเราเป็นแบรนด์ออนไลน์ เราก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่าพอเราลงอะไรไปรูปกล่องพัสดุเยอะๆอะค่ะน้องแพท เขาก็จะไม่เชื่อว่าเนี่ยสร้างภาพ
ก็คือเอากล่องมาตั้งตั้งตั้ง
ใช่ เอากล่องมาตั้งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู
ใช่
้
เหมือน
ใช่
กล่องที่ว่านี่ก็คือกล่องที่จะส่ง
กล่องไปรษณีย์
ใช่ บาง
กล่องกล่องไปรษณีย์ฮะ
บางคนซูมถึงขนาดที่ว่ารายชื่อมันซ้ำกันนะ หมายถึงว่าเราแปะเองค่ะเซบอกว่าเราไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นจริงๆที่จะแบบมานั่งเมคกล่องพัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
โอ้โหฟันฝ่ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะอุปสรรคกว่าที่จะ
ใช่
เราดูเหมือนว่าง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
บิดไปไหนก็เจอคนพูดมาดามฟินบิดไปไหนก็มี ดารา
ค่ะ
โอ้พรีเซนเตอร์เยอะมากแล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ที่พูด แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนนี้เนาะโอเคแหมต้องกินเงินเดือนคุณพ่อ
ค่ะ
มา เดือนละสอง สองหมื่นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เดือนละสองหมื่นช่วยพ่อขายเพชรที่บ้าน ล่าสุดนี่ฮะให้ของขวัญคุณพ่อแล้ว
ค่ะ
มูลค่านับสิบสิบล้านบาท
ค่ะ
ซื้ออะไรให้คุณพ่อเป็น
ซื้ออะไร
ซื้อซื้อที่ค่ะ
ของขวัญ ซื้อ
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 ที่ดิน
ที่ที่ไหนคะ
ที่ที่พิษณุโลกค่ะ
อ่า
ที่พิษณุโลกที่ที่บ้านที่บ้านเกิดนั่นแหละค่ะ
ยอดเท่าไหร่คะที่
อ่า อ่าสามสิบล้านค่ะ
สามสิบ
สามสิบล้าน
โอ้
จริงๆเตี่ยพี่ทรายอ่ะเป็นคนที่ เนี่ยชอบซื้อที่ชอบอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะเขาจะรู้สึกมั่นคงเวลาที่เราซื้อของพวกนี้
นอกจากที่แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ก็มีรถค่ะ มีรถซื้อให้
รถอะไรอ่ะรถจะปอดจะไม่จะปอดไหมคะ
<laughs> คเยนค่ะ
พอชนะฮะ
ค่ะ
พอชไคเย
<laughs> ปอเช่ฮะที่เขาเรียกกันนะครับ
น
น่ารักอะ
โอ้โหน่ารักมาก
ค่ะเพราะว่าทรายไม่ได้ถูกถูกเลี้ยงมาแบบลำบากอันนี้อันนี้อันนี้ก็แบบขออนุญาตบอกนิดนึงคือเลี้ยงมาแบบสบายมากเลยแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งวันที่ เราเรียนจบแล้วก็ยังต้องขอแบมือขอเงินเขา มีลูกแล้วก็เตี่ยออกค่าเทอมให้อย่างเงี้ยค่ะจนถึงวันหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะแบบต้องดูแลเตี่ยกับแม่บ้างอะไรเงี้ยคือเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้อะไรเราก็ซื้อให้เขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบฮึดขึ้นมาแบบเอยต้องทำธุรกิจของตัวเองให้สำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 เหลือเชื่อนะฮะมาดามฟินเนี่ยจุดกำเนิดของมาดามฟินอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่ปารีสไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่พิษณุโลกจุดกำเนิดมาแล้วก็ตอนนี้ก็ดังไปทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่า ออกไปต่างประเทศแล้วด้วย
มีมีไปรอบๆค่ะ
รอบรอบบ้าน